อาโปจะเอาเค้กสายรุ้ง
เค้กสายรุ้งอะไรลูก
เอาอันไหนอะลูก มันเป็นเนยสด อันนั้นเป็นช็อกโกแลตทำไมไม่เอาช็อกโกแลตน้องชอบช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ
เอาช็อกโกแลตลูกพ่อกินด้วย
เอาช็อกโกแลตให้แม่กินด้วยเนาะเอานี่ดีกว่า
นี่ไง
นี่
นี่ไง
นี่
นี่ไง
เอาปอนด์หนึ่งเนาะพี่เนาะ เอาอันนี้หรือว่าอันนี้ดี ตอนนั้นเขาซื้ออันนี้ให้ลูกตอนวันเกิดอะ
โอเคใส่ลูกอ่ะ
เอานี้เหรอ
ใส่ลูกอ่ะ
อันไหนสวย
เค้กใส่ลุงมันเท่าไหร่
100 กว่าบาทนะไม่แน่
ฮะ
น้องเอาไหนอะ
เนี่ยอันนี้อ่ะ
อันไหนลูก เอาไหนลูก
อันนี้
ชี้ดิ
เค้กใส่ลุงนี้
โอ้ชอบโดเรมอนเหรอ
ชอบเค้กใส่ลุงอ่ะ เค้กใส่ลุงก็กินอร่อยอ่ะ
อ๋อเอาอันนี้เหรอ
ใช่
ทำไมไม่เอาช็อกโกแลตเนี่ยแม่จะได้กินด้วยเนี่ย
แล้วน้องก็กลัวกินเค้กใส่ลุงที่อ่ะ
เอาจริงเหรอเอานี่เหรอลูก
เอาเค้กใส่ลุงใช่ไหม
เอาเค้ก